หลังนี้เงียบๆหลังนี้ทำไมเงียบๆบ่น่าเข้าครับเนี่ย เอ้าหุย เข้าครับ เข้าอยู่ เงียบๆแต่เข้า โอ้โหนึกว่าจะบอกเข้าแล้วหมานอีกแล้วครับหมานอีกแล้ว วันโอ้ยดูดิอุ้ยโอ้โหดู ปลาอะไรเนี่ยปลาอะไร ดิ้นแรงขนาดนี้ ฮะ เอาปลานิลอีก สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดัก ปลากระดี่ครับผมมุ้งดักปลากระดี่ ทุกคน นี่ครับซื้อมุ้งมาใหม่ อาหารที่เราใช้ล่อก็จะเป็น อาหารปลาดุกครับอาหารปลาดุกผสมอาหารไก่อาหารหมูนี่นะครับผสมกันไป5 อันครับผมซื้อมา เดี๋ยวจะลองใส่ดูครับผม แล้วก็จะมาเลาะยามว่าจะหมานบ่จะได้บ่แต่งวดที่แล้วผมมีแค่มุ้งอันเดียวผมได้ไปเยอะเลยนะปลากระดี่ครับทุกคนไปใส่กันเลยครับฝนจะตกแล้ว นี่ครับเพื่อนๆใส่ยัดลงไปเลยตรงนี้ นี่ครับทุกคน หลังแรก ไปครับลุยกันต่อ ไปครับ ใส่กันต่อ เดี๋ยวแหวกกันใส่ตรงนี้อันนึงทุกคนหลังนึงใส่ตรงเนี้ย นี่ครับเนี่ย เดี๋ยวแหวกใส่กันเลย ใช้อาหารนี่ลอยครับเพื่อนๆ เป็นอาหารไก่แช่น้ำครับ
โอ้นี่หรือ เช้า มายามใส่ โอ้แม่ง นอนเอ็ดเป็ดอยู่
อยู่ตรงไหน
ว่าแล้วป่าคือบ่เข้ารอบตั้งเป็นอาทิตย์แล้วอ่ะ
มันนอนอยู่นั่นละ โอ้โห
แม่งเอ้ยเดี๋ยวมาเอาไปดัก มันมากวนเนี่ยนะบ่เคยได้เป็นอาทิตย์2 อาทิตย์แล้วอ่ะ บ่เคยทุกทีจะติดนี่บัดนิน เข้าโต2 โต
อันนี้เงียบเลย
หายไปเลยเอาอาหารหวานก็
มือเช้านี้ละ
เมื่อเช้าเนี่ย
โอ้โห
เอาอาหาร รอก็เอาคืนมันเงียบเถอะว่า
มันนอนเฝ้าอยู่นั่นเลยอ่ะ
เพิ่งเห็นเมื่อเช้าเนี่ย
อ๋อ
แต่มันน่าจะมาหลายครั้งแล้วพอมันดักแล้วมันบ่เคยได้
เนี่ยทางผ่านจากของเส้นเนี่ยทางมันอะ
มีบ่
เสร็จไปหนึ่งครับ <laughs> พี่เข้ามาดักปลาเหมือนกับเรานั่นนะครับผม ใส่ รอบไว้ครับใส่รอบใส่ไซไว้แต่ของเราใส่มุ้ง เจอตัวเงินตัวทองครับตัวเฮี้ยนนะครับ มากวนครับกินหมดเลยปลาบอกเข้า <laughs> เครียดลายครับหาวิธีจัดการ <laughs> ไปครับเราไปใส่ของเราต่อ เหลืออยู่สองหลังครับทุกคน เยอะครับแถวเนี้ยตัวเงินตัวทองนะ ปักเบ็ดปลาช่อนไว้นี่บดได้แล้ว มันมากินเหยื่อครับเอาเขียดใส่เอากบน้อยใส่นี่มันมากินโอ้โหเสียหมดเลย ตรงนี้คือบ่ตรงนี้คือบ่ อีกม่องนึงตรงนี้เนี่ยทุกคนดูนี่นะ เอาลองดูครับตรงนี้ ลองดูเป็นยังไง
งูเขา
งูเหรอ
เออ
งูเข้าไซครับงูเข้ารอบ งูไหมยัง
ไอ้งูกินปลา
งูป่า
นะโอ้
ฮะ
ก็ลองเอาไอ้นั้นมาใส่ตรงเนี้ยปลากระดี่เต็มเลย
อ๋อมุ้งเหรอ
เออมันเนี่ยมันติดรอบติดนั่น
เรียบร้อยครับเรียบร้อย เอาอาหารรออีก นี่ เผื่อจะได้กุ้งด้วยครับเผื่อกุ้งมันจะเข้า รอไปครับ เหลืออีกหลังนึง เหลืออีกหนึ่งหลังแล้วก็หลังเก่าที่เราใส่ไว้ตรงนู้นอีกหนึ่งหลัง แจ๋วแจ๋วแจ๋ว แต่สระฝั่งตรงนู้นมีอยู่สระหนึ่งครับอันนั้น ปลาสลิดครับผม นี่ เดี๋ยวใส่ตรงนี้เนี่ยครับนี่แหวกใส่ใกล้ๆตรงนี้กันนึง นะครับทุกคนไปมีดไป ใส่เลย มีดก็บอกคมครับทุกคน เรียบร้อย เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ไปแล้วก็ไปดูอันเก่า ยังไม่ได้กู้เลยครับ เนี่ย อันเก่า นี่ครับ เหยื่อมันหมดแล้วครับอันเนี้ย เหยื่อมันหมดแล้ว มีปลาอะไรเข้ามาเนี่ยตายครับเนี่ยขาวๆเอ๊ะปลาอะไร อุ้ยปลาหมอตัวเบลอเลย โอ้สงสัยมันไล่กัดกันมั้งครับเนี่ย หูตัวยังใหญ่ ใส่กระแปงไว้ก่อน แล้วก็มีเต่าน้อยตัวนึงครับ ปลาหมอตัวใหญ่เลยทุกคน แต่ตัวนี้ตายครับเนี่ย เริ่มมีกลิ่นแล้ว <laughs> อันนี้เต่าน้อย ตัวกระเปียกเดียว เนี่ย เต่าน้อย ตัวนิดเดียว ปล่อยครับปล่อยไป โอ้โหหอยก็ตัวเบ้อเร่อเลยครับเนี่ยหอยเยอะครับแถวนี้หอยเชอรี่ มันจะเอามันออกไงเนี่ยทีเนี้ย มีแต่เงี้ยงโอ้โห เป็นปลาที่ผมไม่อยากจะจับเลยครับทุกคนปลาหมอเนี่ย โอ้ โหได้เลือดเลยครับ เงี่ยงปัก โอ้โห กว่าจะแกะได้ โอ้ ขาดหมดมั้งเนี่ย มุ้งผม เดี๋ยวเอานี้ใส่ไว้ก่อนครับทุกคน เผื่อมันจะได้เพิ่ม โอ้โห ทั้งเต่าทั้งอะไรเข้า ขาด ใส่ไว้ครับ ใส่ไว้ มันต้องมีตัวเข้ามั่งแหละครับ โอเคครับผม แล้วมาลุ้นด้วยกันพรุ่งนี้ว่าจะได้ตัวบ่ ไปครับ 5 มุ้ง 6 มุ้งครับ ไป ว่าจะมาประมาณ ไปชมกันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม ได้เวลามายามมุ้งปลากระดี่กันแล้วครับ ดูกันครับ ว่าจะเข้าหรือบ่เข้าปลากระดี่เรา ทั้งหมด 6 มุ้งพี่น้อง ทั้งหมด 6 มุ้ง ไปดูมุ้งแรกกันก่อนเลยครับ นี่ เฮ้ย น้ำวันๆอยู่ทุกคน น้ำดิ้นดิ้น ดู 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 แป๊บครับ แป๊บ ได้อยู่ 5-6 ตัวครับทุกคน <laughs> นี่ครับ 5-6 ตัว ดิ้นดิ้นอยู่ข้างล่าง อาหารหมดด้วย เพื่อนๆ ลูกเต่าเข้าอยู่แล้วครับเนี่ย เต่าน้อย นี่ครับ เต่านี่โคตรเยอะเลย อยู่นี่อ่ะ เนี่ยตัวเล็ก ปล่อยไป ถอดนาฬิกาก่อนครับ เวลาจับเต่าจับหอยออกแล้วมันไปเกาะกับมุ้งครับผม นาฬิกาใส่ถุงย่ามไว้ ได้ลูกปลาช่อนนะครับนี่ ลูกปลาช่อนหนึ่งตัว ย้อนแสงครับทุกคนแป๊บนึง บ่เข้าครับ บ่ค่อยเข้า เดี๋ยวใส่เหยื่อเพิ่มก่อนครับทุกคนเดี๋ยวผมใส่เหยื่อเพิ่มก่อน เรียบร้อยครับจะใส่ทิ้งไว้เหมือนเดิม ไปครับ ไปดูหลังต่อไปกัน หลังต่อไปอยู่ข้างหน้าเลยครับ อยู่ตรงต้นไม้ใหญ่เนี่ย มานบ่หลังเนี้ย อุ้ยแตน โอ้โหแตนตอดผม โอ้ เจอแล้วผมเจอรังมาแล้วเนี่ย นี่ทุกคน ตอดลงไปแม่นึง เนี่ยอยู่ต้นถอดเนี่ยครับทุกคนดูเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวผมจัดการมาก่อน โอ้โหโคตรดุเลยทุกคน โคตรดุเลยทุกคน ไปครับผม จัดการมาละ ไปดูวันนี้เราดีกว่า ตอดผมไปแม่นึงอ่ะทุกคนโอ้โหโคตรเจ็บเลย นี่ครับปลารอบแรกของเรา บุกค่อยเข้าครับ ดูสิ อู้แต่ดิ้นอยู่ทุกคน น้ำวันๆอยู่ อุ้ยอันนี้พอได้ครับอันนี้พอได้ โอ้ อันนี้พอได้ทุกคน ดู เก็บก่อนครับเก็บ โอ้มีปลาซิวด้วยแล้วก็ปลากิม โอเค ใส่ลงไป สวยสวย เนาะเดี๋ยวใส่อาหารเพิ่ม พอได้ไปทอดนะทุกคน โอ้ยถุงอาหาร ใส่อาหารเพิ่มสักหน่อย อาหารก็ยังบ่หมดหรอกครับยังเหลืออยู่ ใส่เพิ่มไป ใส่ก่อนครับเดี๋ยวผมไม่ใส่ก่อน เรียบร้อยครับผมโอ้อันนี้ก็ถือว่าได้อยู่ครับหลังนี้ ให้ดูครับนี่ทุกคน โอ้โหโอเคไปลุยกันต่อ นี่อยู่ตรงนี้ ดูสิ หลังนี้เข้าบ่ ดูดิน้ำมันวันให้ไหม เอ้า ดิ้นบ่เอ้ยน้ำดิ้นดิ้น อุ้ยเหมือนจะเห็นปูเข้าเลย โอ้หลังนี้ก็โอเคครับ หลังนี้ก็โอเคมีปูเข้ามาตัวนึง เนี่ยปู ปลากิมปลากระดี่ สวยๆครับผม ปลากิมปลากระดี่ เดี๋ยวปูอยู่ไหนเนี่ย โอ้ตัวยังใหญ่ครับปูนาครับเพื่อนๆ อ่ะใส่เข้าไป โอเค ใส่อันนี้ล่อเข้าไปอีก ให้ดูผลงานครับเพื่อนๆ โอ้โหดู ให้ดูผลงานครับปลากระดี่ มีแต่ตัวสวยๆครับ แล้วก็ปลากิม นี่ครับปลากิม แล้วก็มีปลาซิวก็ติดครับ ไปครับผมไปดูหลังต่อไปกัน นี่อยู่ข้างหน้านี่ครับ นี่ อยู่ข้างหน้า อุ้ยตาย แน่นอนเลยครับเนี่ยขาวเปี้ยเลย จมเลย มุ้งจมปลาตายครับ โอ้โหหลังนี้ โอ้โหหลังนี้โคตรเยอะครับ มีส่วนที่มันตายบ้างครับเนี่ย โอ้โหแล้วก็หอยเชอรี่ โอ้โหหอย ลูกเบลอเลยครับนี่ ใหญ่จัดใหญ่จัด หอย3ลูก4ลูกหนักตึกเลย นี่ตัวนึง โอเคหมด โอเคทีเนี้ย ยังเหลืออีก2อันทุกคน มุงปลากระดี่เรา สวยงาม อันนี้อาหารยังเหลือเต็ม ใส่ไว้เหมือนเดิม ครับลุยกันต่อ เหลืออีก2หลังดูหอยลูกเบลเลอร์เลยครับเนี่ย หอยเชอรี่ ทิ้งไว้ครับ ถ้าเกิดตั้งใจหานะครับโอ้โหโคตรเยอะเลย แป๊บเดียวแหละครับ ดูนี่อีกลูกนี่อีกลูกนึง ถ้าเกิดตั้งใจหานี่เยอะครับหอยอะ นี่ครับทุกคน อยู่ข้างหน้าเราไปดูกัน วันวัน โอ้ยดูดิอุ้ยโอ้โหดู ปลาอะไรเนี่ยปลาอะไร ดิ้นแรงขนาดนี้ ฮะ โอ้ เอาปลานิลอีก ทุกคน ปลานิลก็เข้า ดอกนี้ โอ้โหโอ้โห ปลานิลกี่ตัวนะ3 ตัว 4 ตัว แจ๋วแจ๋ว หนักตึ๊ก นี่ครับปลานิล นี่ครับโอ้โหไซส์ยังใหญ่สวยด้วย นี่ครับ ดูอ้วนตุ๊บเลย เก็บหอยออก โอ้โห เกินคาดเกินคาดพี่น้อง สวยงาม ครับ ใส่อาหารเพิ่ม ดีนะเตรียมอาหารมาครับ เรียบร้อย แล้วก็เอาอาหารแช่น้ำปั้นๆรอสักหน่อย อุ้ย ใส่ไปเหมือนเดิม เรียบร้อยครับทุกคน ใส่ไปละไปเหลืออีกหลังสุดท้าย โอ้ดูทุกคน โอ้โห เกือบครึ่งกระแป๋งอะ โอ้สุดยอดเลย โอ้โห อันนี้ล่ะ มีดิ้นไหม ดูหลังนี้หลังนี้เงียบๆ หลังนี้ทำไมเงียบๆบ่หน้าเข้าครับเนี่ย เอ้าหุย เข้าครับ เข้าอยู่ เงียบๆแต่เข้า โอ้โหนึกว่าจะบอกเข้าแล้วหมานอีกแล้วครับหมานอีกแล้ว เห็นเงียบๆนึกว่าจะไม่เข้า โอเค ใส่อาหารเพิ่ม เดี๋ยวหลังนี้ พรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวค่อยย้าย ปลาติดบ่ค่อยดี หลังนี้แล้วก็หลังแรกนู่นนะครับ ต้องซื้ออาหารปลาดุกเม็ดใหญ่กว่านี้ครับทุกคนมาใส่ อาหารเม็ดเล็กเกินแล้วมันออกรูมุ้งได้ ไม่หล่น โอเคครับทุกคน ดูผลงานกันครับ โอ้โห ดูทุกคน ครึ่งคูอ่ะ โอ้โห เงียงปากครับ เงียงปากกระดิกปาก ดู โอ้ มีแต่ไซส์สวยๆ แล้วก็ปลานิลด้วยครับ มีปลานิล นี่ โอ้ สุดยอด สุดยอด คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับเพื่อนๆ ใครเข้ามาชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ช่องหนุ่มบ้านโนน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพามาเลาะใส่อาหารเพิ่มครับตอนเช้า แล้วก็ตอนเย็นก็จะมายามอีกเหมือนเดิม สำหรับวันนี้คลิปนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ